เออมึงก็เอาขึ้นไปอีกเออมันต้องแบบนี้ไอ้สัตว์ สวัสดีค่ะเย้
<laughs> ก็คือเรารถเมล์อยู่ เราจะไป
รอแล้วเมย์วันนี้เราไปกินข้าวที่ Sushiro นะคะ
หิวมากไม่ไหวแล้ว
เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมีข้าวไหมนะ
ฮะ
ไม่เข้าใจ
แปลว่าอะไรนะ
แบบไปกินซูชิไงแบบเผื่อแบบเขาไม่กินข้าว
มีมึงสั่งอยู่คนเดียวรอบก่อนอะที่เป็นข้าว
เออมันอิ่มเร็วอ่ะ
อ๋อ
มันโดนตัดกำลัง
เพราะมันตัดกำลังดีชอบมันก็เลยแบบอิ่มเร็วเนาะ
เออ อยากกินหลายๆแบบหลายๆอย่างอ่ะ
มาลุ้นกันว่าวันนี้จะหมดกันไปกี่บาท
ใช่
มึงช่วยเลิกถือกล้องแบบมุมต่ำสักทีได้ไหมฮะมึงถ่าย vlog ถ่าย
โอ๊ย
vlog ยังไงให้กล้องมุมต่ำอะดิถึงเซนเวอร์
กูสูงเท่านี้นี่คือเธอดับหน้าก
ถึง มาถึงเซูนเวอร์แล้วนะคะทุกคนเย่ผ่านมาอยากกระอักกระอ่วนนะคะเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวตามมานะคะ
320
เข้าไปเลยใช่ไหมครับ
โต๊ะ25เย่
ทีนี้มานั่งฝั่งนี้ใช่เข้าสู่ vlog ของน้องบอลนะคะวันนี้เราจะมาสั่ง Sushiro กัน
เย่
เราก็จะเจอวันก็จะมีเราจะสั่งผ่านเครื่องนี้เนาะที่เป็นแท็บเล็ตฟอนต์ทาโฮมาเนาะ
มูกี้ทาโฮมา
ใครไม่ชอบทาโฮมากดหนึ่งมาค่ะไม่ชอบ
ขออนุญาตสอบถามนะคะนี่คุณลูกค้าเคยใช้บริการทางร้านหรือยังคะเคยมาแล้วนะคะเชิญตามสบายได้เลยนะคะ
เคยแล้วค่ะ ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้ว
มาค่ะ
เริ่มที่โคก่อน ชาร้อนเหรอมันมีชาร้อนด้วยเหรอ
อยาก
กูขอแบบเย็นอ่ะ
ชาร้อนมันเปิดจากตรงนั้นได้นู่น
อ๋อแล้วมึงเอากับซี่เดี๋ยวสุดเหรอไม่เอาหรอ
ไม่เอา
งั้นเราเอาสองคนเนาะ
เอาพี่มึงแพ้มาเธอกินสองคน
แล้วก็เมนูแนะนำช่วงนี้โกอร่อยสุดแล้ว
โอ๊ย
อะไรนะคะ
มึงคือกล้าเล่นมุกนี้
คุณภูเนี่ยนะมึง
คุณพูดดูเยอะๆไง
แต่ดูรูปดูไม่เยอะเลย
อุ๊ยอยากกินอูนิอ่ะ อยากลองอ่ะขอหนึ่ง
พี่เดี๋ยวก็หยิบเอาปะ
ใช่
ใช่อีเนี้ยเสียตังค์แบบล้นละลายมาก
อุ้ยเอาอะไรดีอ่ะเราถัดไปเอาหมดแล้วเหรอ
ให้มันได้ไปเรื่อยๆแต่มันสั่งได้ที่นึงสี่อันนะแล้วก็กดสั่งแล้ว
ดาไมหมักงาคืออะไรวะแต่ว่าดู
นี่หรอ ดาไมหมักงานี่หรอ
เออ
น่าจะอร่อยนะดูเหมือน
หานไหม อยากลองชิมเลย
อ่ะกูกับมึงก็ได้อันนึง
เอาอะไรดีวะ
เอา หมึกกล้วยทั้งตัว อ้าว
คืออะไรอ่ะ
สั่งไปก่อนแล้วก็สั่งต่อแบบอะไรของตะกร้ามันเต็มอ่ะ
อ่า
นี่
ระวังร่วงแผลลงเป็น
ไม่ล่วงอีสัตว์ ไม่เคยไปทำงานกับอีนิวหรอ กับพี่ต่างก็พี่ต่างที่มาบุกก็แบบ
อ๋อมึงก็คือเซียนแล้ว
แบบเออแบบเป็นมนุษย์แบบรับงานค้างข้าวมึงแบบ
เออ
อ่ะ อันไหนที่เราหา
อืม
ขอถ่ายก่อนแม้โต๊ะจะยังไม่เต็มเพราะว่าหิวมาก หิวมากไม่ไหวแล้ว
ผู้หิวโหยสองคน
หิวมากแม่
เหมือนบำเพ็ญทุกขกิริยา
บอสคือแบบว่าซัดไปแล้วเจนนี่ก็เข้าปากไปแล้วจ้า
เออ
กินเลยค่ะเพื่อนๆกิน
หิวมาก พอเป็นจบไอทีมาเนาะ
มีความสงสัยค่อยรู้ต้องพลิกข้างหลังดูว่าคือยี่ห้ออะไร
ลองหาวิธีทำให้มัน error ดีบอส
เอ้า
แบบจิ้มจิ้มปุ๊บจอฟ้าเลย
กูโดนจ่อหัวแน่อีดอก
เขาก็คือชาร์จเก็บเงินข้างหน้า
อืม
ค่าแฮกระบบ
มันจะเหมือนตอคณะอะที่มันขึ้นแบบอีนั่นอะแบบเหมือน cursor เมาส์อะ
ใช่
กูเคยทำนั้นอ่ะ กดบลูทูธผิดแล้วกดไปขึ้นจอทีวีอ่ะมันขึ้นแบบคณิตสอนไอโฟนค้างงั้นอ่ะเหี้ยมาก
เยี่ยมาก คิดตังค์แล้วจ้า
อิ่มไม่ไหวแล้วจ้า
ท้องกูจะแตกแล้ว ขอบคุณพี่บอสที่เลี้ยงเราวันนี้ฉันนี่ขอบคุณพี่บอสหน่อยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
เช็คอินใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตทวนรายการอาหารนะคะ จานสีแดงทั้งหมด 18 ใบ จานสีเงิน 3 ใบ จานสีทอง 4 ใบ ของทานเล่นราคา 40 บาท 1 ที่ เครื่องดื่ม refill ราคา 40 บาทต่อที่นะคะรบกวนขอใบ payment card ของคุณลูกค้าด้วยค่ะ
ดูที่เธอนี่บอส
ยอดทั้งหมดเป็น 1,474 บาทค่ะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
มึงมันมีเซ็นเซอร์ที่จานเหรอแบบว่า
ฮะมัน
มันมีอะข้างล่างนี่ไง
มี
คิดเงินเร็วจังกลัวประทับใจมาก
ใช่อ่าน
อ่านค่าที่ใต้ฐานจาน
ค่าที่อ่านค่าว่าจานนี้เป็นแบบกี่บาท
อู้ปังนะดูคลิปเก๋ยูเรกาอยู่